อ่า สวัสดีครับ จะพาพี่ๆสมาชิกมาล็อกอินเข้าระบบหลังบ้านกันเนาะก็คือระบบสมาชิกนั่นเองครับว่าล็อกอินกันยังไง และหลังจากนั้นจะพาไปดูเมนูรายงานแล้วก็ ไปดูข้อมูลทีมงานกันเนาะพี่ๆสมาชิกระดับหกระดับห้าทุกระดับนะครับ สามารถแนะนำหรือว่าชวนคนสมัครติดตัวเราได้ จากนั้น เราก็มาดูที่ระบบหลังบ้านว่ามีรายชื่อเข้ามาหรือยัง ตรวจสอบรายชื่อกันครับ โอเค อันดับแรกเรามาที่ หน้าเว็บเนาะเว็บไซต์ Srikrung Broker dot co dot th อ่า ย้ำเหมือนเดิมนะครับ เว็บไซต์หลักต้องลงท้ายด้วย dot co dot th เท่านั้น จากนั้นเราจะเข้ามาหน้าเว็บแบบนี้มีรูปเฮียนั่งรถเข็นอยู่หน้าเว็บแบบนี้ครับ นี่คือเว็บไซต์หลักเนาะ เรามาตรงซ้ายมือครับ จะมีคำว่าระบบสมาชิกตรงนี้ครับ โอเค จากนั้น username ง่ายๆครับ เหมือนเดิม ใส่ เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นี่ก็ลองใส่พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ดูนะครับ จากนั้นตามด้วย เลขบัตร อ่า เลขสมาชิก ใส่ให้ครบนะครับ สรุป user ก็คือใส่ตัว เอ เอ็ม ภาษาอังกฤษตามด้วยตัวเลขให้ครบนะครับ โอเค password ใช่ไหมครับ อ่า password ง่ายๆครับ ก็คือสมาชิกใหม่ password ครั้งแรกก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ จากนั้นเมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วระบบก็จะบังคับ ให้เปลี่ยนรหัสทันทีนะครับ การเปลี่ยนรหัสก็น่าจะเด้งเข้าไปที่เมลที่เราสมัคร เราควรที่จะเปิดเมลได้ก่อนนะครับ เปิดเมลดูว่าเมลเราเปิดได้ปกติไหม เมลที่เราตอนที่เราสมัครเปิดได้ไหม ถ้าไม่แน่ใจจำไม่ได้ก็ถามผู้แนะนำก่อนครับ ว่าตอนกรอกใบสมัครเราใช้เมลไหนเนาะ จากนั้นเราค่อยดำเนินการเปลี่ยนรหัสโดยระบบที่บังคับ โอเค ทีนี้เมื่อเราใส่ครบแล้ว เรากรอกครบแล้ว เราจะล็อกอิน เราก็ล็อกอินเข้าไปครับ ป้าบ โอเค โอเคครับ หน้าต่างเหมือนกันครับ ไม่มีอะไร โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้ว หากมีการเตือนต่ออายุ ระบบก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ว่า โอเค รหัสสมาชิกของท่านใกล้หมดอายุแล้ว แบบนี้ครับ โอเค การต่ออายุก็แค่ชำระแค่ สองร้อย บาท โอนเงินส่งใบเปแค่นั้นเองครับ สองร้อย บาทก็ต่ออายุอัตโนมัติ เข้ามาแล้วก็ตรวจสอบ อ่า ชื่อให้เรียบร้อยครับ แล้วก็รหัสเนาะ จากนั้นก็ตรวจสอบด้านล่างสุดจะมีข้อมูลส่วนตัวครับ อ่า ข้อมูลส่วนตัวแบบนี้ครับ ข้อมูลส่วนตัวสมาชิก อ่า เราเข้ามาเราก็มาตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อ่า ที่อยู่เลขที่บัญชีแบบนี้ครับ เนาะ ที่อยู่ส่งเอกสาร โอเค เมนูที่จะพามาชมวันนี้ก็คือมาที่เมนู อ่า รายงาน รายงานแจ้งงาน เนื่องจากเป็นเมนูยอดฮิต ที่เราเอาไว้ตรวจสอบรายงานต่างๆ แต่วันนี้จะพามาชม รายชื่อหรือว่าข้อมูลทีมงานที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนาะ ส่วนรายงานอื่นข้ออื่นก็เข้ามาดูได้นะครับ โอเค เราไปที่เมนูรายงานเนาะ เพื่อที่จะไปดูไปดูรายชื่อ สมาชิกในทีมเรา เรามาข้อหนึ่งเลยครับ ง่ายๆครับ อ่า ข้อหนึ่งเลยครับ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ป้าบอ่า ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้ครับ เมื่อเมื่อสักครู่ก็คือระบบกำลังปรับครับ เราก็เลยพามาหน้านี้ โอเคนะ อ่า แบบนี้ครับ หากระบบ หากระบบเรียบร้อยก็คือเมื่อผมแตะหน้าเมื่อสักครู่นะครับ ลองย้อนให้ดูให้ชมครับ โอเค นี่ครับ ถ้าผมแตะหน้าข้อข้อหนึ่งดูข้อมูลทีมงานเนาะ แตะป้าบ ระบบก็จะพามาโชว์แบบนี้เลยครับ ก็จะมีข้อมูลทีมงานเราโชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับว่า เออรหัสตัวแทน ก็คืออันดับแรกจะเป็นรหัสเราก่อนขาวๆรหัสเรา จากนั้นก็จะมีลูกทีมตรงนี้ แล้วก็มีรายชื่อ แล้วก็มีที่อยู่ โอเคครับ ลองลองลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ลองเข้ามาเปิดดูตรวจสอบดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ โอเค